ที่ชายเสื้อวัดเข้ามา 2 เซน เอว 2 เซน อก 1 เซน ขีดเส้นกลางหลังค่ะ ที่เส้นคอ หาคอห่าง ใช้สูตร คอหาร 6 บวก 1 หรือถ้าไม่รู้รอบคอใช้อกหาร 12 ใช้แทนกันได้ค่ะ 96 หาร 12 ได้เท่ากับ 8 เป็นเส้นคอห่าง คอสูง 2 เซน โค้งเส้นคอหลังค่ะ จากจุดนี้วัดออกไปเท่ากับ บ่าหลังหาร 2 บวก 1.5 39 หาร 2 บวก 1.5 ได้ 21 ค่ะ ขีดเส้นฉากลงไปที่เส้นอก จุดนี้วัดลงมา 3 เซน และวัดออกไป 2 เซน เป็นจุดปลายไหล่ค่ะ ขีดเส้นตรงไปที่จุดคอสูง เป็นเส้นไหล่หลัง แต่งโค้งเส้นไหล่หลังเล็กน้อย ที่เส้นอกวัดขึ้นมา 6.5 เซน วัดออก 1 เซน โค้งเส้นวงแขนค่ะ ที่เส้นเอว เอวชิ้นหลัง ให้ใช้รอบอกหาร 6 96 หาร 6 ได้ 16 เซน ที่เส้นสะโพกใช้เอวชิ้นหลังบวก 2 เซนค่ะ ได้ 18 เซน ขีดเส้นตะเข็บข้างชิ้นหลัง ชิ้นหลังเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปทำชิ้นหน้า ให้เว้นกระดาษไว้ 2-3 เซน ขีดเส้นตรงตั้งฉากลงมา วัดเส้นอกเอวสะโพกชิ้นหลัง อกชิ้นหลังได้ 20 เซน เอวชิ้นหลัง 16 สะโพกชิ้นหลัง 18 จดไว้ก่อนค่ะ ที่เส้นอกหาอกกว้าง รอบอกบวก 16 เซนหาร 2 ลบอกชิ้นหลัง ขีดเส้นฉากลงมาเป็นเส้นกลางหน้า จุดนี้วัดกลับเข้ามาเท่ากับ อกหาร 4 ลบ 3 เซน ขีดเส้นฉาก ยาวเลยค่ะ จุดนี้แบ่งครึ่ง ขีดเส้นฉากลงไป จุดนี้วัดออกมา 1 เซน แล้วขีดเส้นฉากขึ้นไปที่เส้นคอ เป็นเส้นแนวตั้งคอชิ้นหน้าค่ะ ที่จุดนี้ให้วัดลง 5 เซน ขีดเส้นเชื่อมไปที่ แนวตั้งคอชิ้นหน้า เป็นเส้นไหล่ค่ะ เส้นไหล่หน้าเท่ากับเส้นไหล่หลังลบ 1 เซน จุดนี้วัดขึ้น 3 เซน ขีดเส้นเชื่อมหากัน จุดนี้วัดออก 3 เซน จุดนี้เท่ากับชิ้นหลังค่ะ แล้ววัดออก 1 เซน โค้งวงแขนชิ้นหน้าตามจุดที่กำหนดไว้ค่ะ ลดไหล่ลง 1 เซน แต่งโค้งเส้นไหล่หน้าให้นูนออกค่ะ ที่เส้นเอว เอวชิ้นหน้าเท่ากับ เอวบวก 12 เซนหาร 2 ลบเอวหลัง แล้วบวกเกตอีก 3 เซนค่ะ สะโพกชิ้นหน้าเท่ากับ สะโพกบวก 10 เซนหาร 2 ลบสะโพกชิ้นหลัง ขีดเส้นตะเข็บข้างด้านหลังค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วเช็คอกเอวสะโพกถ้าไม่ได้ตามต้องการ ให้แก้ไขที่เส้นนี้ค่ะ ขยับเข้าออกได้ตามต้องการ แนวปากกระเป๋า วัดจากเส้นเอวลงมา 8 เซน จุดนี้วัดลง 4 เซนค่ะ ทำเกล็ดชิ้นหน้า 1.5 เซน โดยวัดออกจากเส้นกลางข้างละ 0.75 เซนค่ะ จุดนี้วัดออก 1 เซน 1.5 เซน ขีดเส้นตะเข็บข้างชิ้นหน้าค่ะ ที่ชายออก 1.5 เซน จุดนี้เว้นตะเข็บ 1 เซน ที่เอว 2.5 เซน ขีดเส้นตะเข็บข้างชิ้นเล็กค่ะ จุดปากกระเป๋าค่ะ วัดออกจากเส้นกลาง 1.5 เซน เส้นข้าง 1.5 เซน จะได้กระเป๋ายาว 15.5 เซน เส้นตัดแยกผ้าวัดขึ้น 1 เซนค่ะ ที่เส้นกลางหน้าทำสาบกระดุม2เซน กำหนดจุดกระดุมแรกที่เส้นเอว กระดุมเม็ดที่2ห่าง8เซนถึง9เซน ชายเสื้อวัดลง2เซน ด้านนี้วัดลง1เซนทดผ้าที่หายไป แต่งโค้งชายด้านหน้าตามต้องการ ต่อไปวาดปกค่ะ ที่กระดุมเม็ดแรกวัดขึ้น1เซน ที่เส้นคอวัดออก2เซน ขีดเส้นตรงเป็นแนวพับปกหรือแนวปีนคอค่ะ ขีดเส้นตรงต่อขึ้นไป ความยาวเท่ากับเส้นคอหลัง จุดนี้วัดเข้ามา2เซนค่ะ ขีดเส้นเชื่อมมาที่จุดนี้ เส้นคอจริงขีดเส้นขนานกันออกไปค่ะ วัดความยาวให้ได้เท่ากับเส้นคอหลัง แล้วขีดเส้นตั้งฉากออกไปเส้นนี้วัดลงประมาณ 5-6 เซน เส้นนี้วัดลง 12 เซนค่ะ ขีดเส้นตั้งฉากจากจุดนี้ออกไป 8 เซน ขีดเส้นเชื่อมค่ะ วัดเข้า4 เซนค่ะ ขีดเส้นตั้งฉากออกไป 4 เซน วัดออกจากเส้นฉาก 1 เซน แล้ววาดปกตามต้องการค่ะ จุดกระเป๋าบนค่ะ วัดออกจากด้านวงแขน 4 เซน กระเป๋ากว้าง 10.5 เซน ให้เฉียงขึ้น 0.5 เซนค่ะ ความสูงของกระเป๋า 1.5 เซน